ทับใจกับเพลงนี้ครับ Stamp
เพลงนี้เป็นเพลงที่เล่นทุกโชว์เลยเพราะว่าเวลาที่เล่นในผับไหนเนี่ยทุกคนจะต้องเฮมากยกแก้วขึ้นมาซดกันใหญ่เลย
อืม
เป็นเพลงอกหักอมตะตลอดกาลของบ้านเรานะครับสิบปีมาแล้วนะครับเป็นเพลงจาก
<laughs> ครับ
Two Days Ago Kid นะครับ
อืม
เพลงชื่อว่ากลับมาครับอันนี้ทุกคนน่าจะร้องได้กันนะครับผมชอบเพลงนี้มากฟังตั้งแต่อยู่ม
ครับ ฮะ
หก นะครับแล้วก็โอ้โอ้ย เป็นอายุกันใหญ่นะครับ นะครับก็
ข้างนอกผมว่าวัยก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะ ก็ดูเป็นวัยเดียวกันแหละ
ครับก็ ก็ชอบเพลงนี้รู้สึกเออการเขียนเพลงของพี่ไตมันน่ารักดีแล้วก็ทำนองเขาสวยดีเมโลดี้มีความมีความไทย
<laughs> ครับ
modern นิดๆมีความเป็น
อืม
มีความเหนือนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีความเป็นสากลอะไรผมว่ามันมันลงตัวดีกับกับเพลงพี่ไตรโดยเฉพาะเพลงนี้ครับ
ครับ แล้วก็เป็นเพลงที่อยู่คู่ผับไทยจริงๆนะ
ค่ะ
ไปไปทุกที่ต้องต้องได้ร้องเพลงนี้กันนะฮะ
ค่ะ
มาฟังในเวอร์ชัน Stamp นะครับ แล้วเดี๋ยวเบรกฟังข่าวกันสักครู่นะครับ ชั่วโมงหน้ากลับมาชิลกันต่อนะครับ กับอีก ห้า เพลงที่เหลือนะฮะ ใน Systema Chill Play Live กับ Stamp ครับ
โอเคครับ จุครับ เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร เมื่อวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกฉันดูเงียบงันวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใครเหลือแต่ตัวฉันกับน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหม ได้โปรดอย่าทิ้งรักไปเลย อา จจะจริงก็ได้ ที่ฉันเอง ยังไม่เข้าใจ จนวันที่ต้องผิดหวังและร้องไห้ อยากจะขอ เธออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า เมื่อก่อนนี้เคยมีเธอคอยปลอบฉันยามเจ็บช้ำมา วันนี้ไม่เหลือใครเหลือแต่ตัวฉันกับน้ำตาจะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกินร้องตามครับ ทุกบ้าน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้โปรดเพียงเชีย อย่าทิ้งรักไปเลย กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหม ได้โปรด กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี ต่อจากวันนี้ไปจะไม่ให้เธอผิดหวัง ให้โอกาสฉันอีกอีกสักครั้งได้โปรดอย่าทิ้งรักไปเล มาได้หรือเปล่า กลับมาอย่างแน่นอน กลับมาหลังช่วงข่าว